สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทรายอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูทรายก็นำเนื้อหาการเรียนการสอนสนุกๆ มาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยเหมือนกันค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปเรียนเนื้อหาข้างใน คุณครูทรายอยากให้เด็กๆ เข้าไปดาวน์โหลดใบสรุปความรู้ และใบกิจกรรม เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนในครั้งนี้กันด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วว่าวันนี้คุณครูทรายนำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝาก งั้นเราก็ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูทรายอีกครั้งในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เนื้อเรื่องที่คุณครูทรายจะนำมาสอนในคาบนี้ก็คือเรื่องสำนวนสุภาษิตคำพังเพย เกี่ยวกับสัตว์นั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อหลักในการเรียนของคาบนี้กันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หัวข้อของการเรียนในคาบนี้หัวข้อแรก กิจกรรมก่อนเรียน ความหมายของสำนวนสุภาษิต สำนวนสุภาษิตที่เกี่ยวกับสัตว์ สุดท้ายค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อแรกกันเลยนะคะ ในหัวข้อแรกกิจกรรมก่อนบทเรียนคุณครูทรายก็มีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆกันอีกเช่นเคยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมก่อนเรียนกันพร้อมๆกันเลยนะคะ จากรูปภาพเด็กๆลองทายสิคะว่าเป็นสำนวนเกี่ยวกับอะไรเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณครูทรายจะจับเวลา ห้า วินาทีนะคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ รูปภาพจากสำนวนนี้ได้ใจความว่า รักวัวให้ผูก รักลูกให้ตี ความหมาย เลี้ยงลูกอย่าเอาอกเอาใจมากเกินไป ต้องรู้จักสั่งสอนดุด่าว่ากล่าว เมื่อกระทำตัวผิด ต่อไปค่ะ เราไปดูภาพที่สองกันเลยนะคะ จากภาพที่สองนี้สื่อความหมายถึงสำนวนเกี่ยวกับว่าอะไรเอ่ย เดี๋ยวครูทรายจะจับเวลา ห้า วินาทีนะคะ ติ๊กตอก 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 จากภาพนะคะได้สำนวนว่า สีซอให้ควายฟัง ความหมาย แนะนำหรือสั่งสอนคนปัญญาทึบ มักไม่มีประโยชน์ ต่อไปรูปภาพต่อไปเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆลองทายสิคะจากรูปภาพนี้กล่าวถึงสำนวนอะไร ถ้าพร้อมแล้วจับเวลา ห้า วินาทีค่ะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ จากรูปภาพนี้นะคะจะได้สำนวนว่า ขี่ช้างจับตั๊กแตนค่ะ ความหมายลงทุนมากแต่ได้ผลตอบแทนน้อย เด็กๆตอบกันถูกแล้วกี่ข้อคะ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพรูปต่อไปกันเลยนะคะ ไปกันเลย จากรูปภาพนี้เด็กๆลองทายสิคะ กำลังกล่าวถึงสำนวนอะไรเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูทรายจะจับเวลา ห้า วินาทีนะคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ จากรูปภาพนี้นะคะ ได้ใจความสำนวนว่า เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง ความหมายนะคะ ทำเลียนแบบคนใหญ่คนโต หรือคนมั่งมี โดยไม่คิดถึงกำลังทรัพย์ตนเอง ต่อไปเราไปดูรูปภาพสำนวนรูปภาพต่อไปกันเลยนะคะ จากภาพนี้เด็กๆลองถ่ายสิคะว่าเป็นภาพสำนวนเกี่ยวกับอะไร ถ้าพร้อมแล้ว คุณครูทรายจะจับเวลาแล้วนะคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ จากภาพสำนวนนี้ก็คือ ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ความหมาย ความสวยงามเกิดขึ้นได้จากการปรุงแต่ง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับกิจกรรมก่อนเรียนที่คุณครูทรายนำมาฝาก เด็กๆชอบไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูทรายจะนำมาฝากใหม่นะคะ ตอนนี้เราไปดูความหมายของสำนวนสุภาษิตกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูความหมายพร้อมๆกันเลยนะคะ ความหมายของสำนวนสุภาษิต สำนวนเป็นคำกล่าวที่คมคลาย กระทัดรัดงดงาม และฟังดูไพเราะจับใจ รวมเนื้อความของเรื่องยาวๆให้สั้นลง เป็นคำกล่าวที่ใช้ถ้อยคำเพียงเล็กน้อย แต่กินความหมายลึกซึ้ง สุภาษิตหมายถึงคำกล่าวที่ดีงาม เป็นคำสั่งสอนที่มุ่งแนะนำให้ปฏิบัติ ให้ประพฤติดี ประพฤติชอบ หรือให้ละเว้น คำพังเพย เป็นการกล่าวเปรียบเทียบอุปมา ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีที่มาจากคำกล่าวต่อๆกันมาช้านาน เหตุการณ์ในวิถีชีวิตของคนรุ่นก่อนๆ ซึ่งมีความหมายแฝง มีลักษณะคล้ายสุภาษิต เพื่อเป็นข้อคิด หรือแสดงความคิดเห็นทั่วๆไป หรืออาจเป็นการกล่าวเปรียบเปรยอะไรบางอย่าง โดยมิได้มุ่งเน้นการสอนใจ หรืออาจเป็นการกล่าวกระทบเสียดสี ต่อไปเราไปดูรูปแบบกันค่ะ รูปแบบของสำนวนไทย ถ้อยคำที่เป็นชั้นเชิง มีความหมายแฝง กินความกว้างลึกซึ้ง มีความหมายแปลกไปจากเดิม เชิงเปรียบเทียบ ไพเราะคมคลาย เดี๋ยวเราไปดูความหมายของสำนวนสุภาษิตที่เกี่ยวกับสัตว์กันนะคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปดูความหมายและก็ไปดูตัวอย่างกันพร้อมๆกันเลยค่ะ สำนวนสุภาษิตที่เกี่ยวกับสัตว์ มีการนำเอาพฤติกรรมของสัตว์ต่างๆ มาเปรียบเทียบเป็นสำนวนลักษณะต่างๆ ดังนี้ ไปดูตัวอย่างพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่ามีสัตว์ชนิดใดที่เขาเอามาเปรียบเทียบบ้าง ตัวอย่างแรกค่ะ สำนวนเกี่ยวกับไก่ ตัวอย่างนะคะ เช่น ไก่งามเพราะขน คนงามเพราะแต่ง ความหมาย คนจะงามต้องอาศัยการแต่งตัว ไก่รองบ่อน เป็นตัวสำรองเวลาที่ขาดแคลน ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ความหมายต่างฝ่ายต่างรู้เล่ห์เหลี่ยมซึ่งกันและกัน ไก่แก่แม่ปลาช่อน ความหมายหญิงค่อนข้างมีอายุที่มีชั้นเชิงเล่ห์เหลี่ยมมาก ต่อไปไปดูตัวอย่างเกี่ยวกับสำนวนที่เกี่ยวกับงูบ้างนะคะเด็กๆ สำนวนที่เกี่ยวกับงู สำนวนแรก ขว้างงูไม่พ้นคอ ความหมายปัดเรื่องร้ายไม่พ้นตัว จับงูข้างหาง ความหมาย ทำสิ่งที่อันตรายจะเกิดกับตัวเองได้ เฒ่าหัวงู ความหมาย คนแก่เจ้าเล่ห์ หมองูตายเพราะงู ความหมาย พลาดพลั้งในสิ่งที่ชำนาญ ต่อไปไปดูสำนวนเกี่ยวกับสัตว์ชนิดต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือ สำนวนเกี่ยวกับช้างค่ะ สำนวนแรกนะคะ ขี่ช้างจับตั๊กแตน ความหมาย ลงทุนทำการใหญ่โตเกินสมควร ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวมาปิด ความหมาย ปิดบังความผิดที่ใหญ่หลวงย่อมไม่มิด ต่อไปเลยนะคะ เห็นช้างขี้ ขี้ตามช้าง ความหมาย ทำตามอย่างเขาเรื่อยไป อ้อยเข้าปากช้าง ความหมาย ของที่ผู้อื่นได้ไปแล้ว เอาคืนได้ยาก สำนวนเกี่ยวกับจระเข้ สำนวนแรกนะคะ จระเข้ขวางคลอง ความหมาย ทำอะไรขัดขวางผู้อื่น สอนจระเข้ให้ว่ายน้ำ ความหมาย สอนผู้ที่รู้ดีอยู่แล้ว หนีเสือปะจระเข้ ความหมาย หนีไปพบอันตรายที่ร้ายพอกัน ไปดูสำนวนเกี่ยวกับสัตว์สำนวนต่อไปเลยนะคะ สำนวนเกี่ยวกับปลา จับปลาสองมือ ความหมาย กระทำสองอย่างพร้อมๆกัน ในที่สุดไม่ได้สักอย่าง น้ำมาปลากินมด น้ำลดมดกินปลา ความหมายเป็นทีหรือโอกาสคนละครั้ง ต่อไปเลยนะคะ ปลากระดี่ได้น้ำ ความหมาย อาการระริกระรีดีใจจนเกินงาม สุดท้ายค่ะ ปลาหมอตายเพราะปาก ความหมายเป็นอันตรายเพราะคำพูดตัวเอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับตัวอย่างสุภาษิตที่เกี่ยวกับสัตว์ที่คุณครูทรายนำมาฝาก เดี๋ยวเราไปดูช่วงต่อไปกันเลยนะคะ ช่วงสุดท้ายค่ะ กิจกรรมท้ายบทเรียน คุณครูทรายก็มีคำถามมาถามเด็กๆอีกเช่นเคยนะคะ จากเนื้อเรื่องที่เราเรียนไปเกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้อคำถามข้อแรกกันเลยนะคะ เด็กๆ ไปกันเลยค่ะ จากรูปภาพที่กำหนดให้ตรงกับสำนวนใด กอไก่ น้ำขึ้นให้รีบตัก ข้อขอไข่ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ถ้าพร้อมแล้วคุณครูทรายจะจับเวลา ห้า วินาทีนะคะ ติ๊กตอก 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 จากรูปภาพนี้เด็กๆพอจะทายกันได้ไหมคะว่าเป็นภาพที่เกี่ยวกับสำนวนอะไร ข้อที่ถูกก็คือข้อ ข้อกอไก่นั่นเองค่ะเด็กๆ น้ำขึ้นให้รีบตัก ส่วนข้อขอไข่ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำไม่ถูกนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะเราไปดูรูปภาพที่สองกันเลยนะคะ จากรูปภาพที่กำหนดให้ตรงกับสำนวนใด กอไก่ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ข้อขอไข่ ไก่รองบอล ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวจับเวลานะคะเด็กๆ ติ๊กตอก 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 จากข้อนี้เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกก็คือข้อ กอไก่นั่นเองนะคะเด็กๆ ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ข้อขอไข่ไม่ถูกนะคะ ไปดูคำถามข้อต่อไปกันเลยค่ะ จากคำถามถามว่าหนีเสือปะจระเข้จากสำนวนต่อไปนี้มีความหมายว่าอย่างไร กอไก่ หนีไปพบอันตรายที่หลายพอกัน ขอไข่ เป็นทีหรือเป็นโอกาสคนละครั้ง ถ้าพร้อมแล้วคุณครูจะจับเวลานะคะ ติ๊กตอก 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 เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกก็คือข้อ ข้อกอไก่นั่นเองนะคะ หนีไปพบอันตรายที่ร้ายพอกันตอบข้อกอไก่ค่ะ ส่วนข้อขอไข่ไม่ถูกนะคะเด็กๆ ไปดูคำถามข้อต่อไปเลยค่ะ ปลาหมอตายเพราะปาก จากสำนวนต่อไปนี้มีความหมายว่าอย่างไร กอไก่ กระทำสองอย่างพร้อมๆกันในที่สุดไม่ได้สักอย่าง ขอไข่ เป็นอันตรายเพราะคำพูดตัวเอง ถ้าพร้อมแล้วจับเวลานะคะ ติ๊กตอก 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 จากข้อนี้เด็กๆตอบข้อไหนกันคะ เฉลยค่ะ ข้อที่ถูกก็คือข้อ ขอไข่นั่นเองนะคะ เป็นอันตรายเพราะคำพูดของตัวเอง ส่วนข้อกอไก่ไม่ถูกนะคะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหากันด้วยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆชอบเนื้อหาการเรียนการสอนที่คุณครูทรายนำมาฝากในสัปดาห์นี้กันไหมคะ ถ้าเด็กๆชอบ ครั้งหน้าคุณครูทรายจะทำเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝากนั้น อย่าลืมรอติดตามชมกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ